نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده، نحن كلنا على خطر. نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي أما بعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته ท่านพี่น้องผู้มีอีหม่านต่ออัลลอฮ์ผู้หวังในความเมตตาของพระองค์ทุกท่านนะครับ คำสั่งจากอัลกุรอาน อายะห์หนึ่ง ที่ท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมใช้กล่าว ใช้กล่าวคุตบะห์ ในวาระต่างๆ ที่บรรดาอุลามะบอกว่าเป็นคุตบะห์อัลฮาญะห์ คุตบะห์ การกล่าว ธรรมเทศนาของท่านนบีในวาระต่างๆเนี่ย มันมีอายะห์หนึ่งที่ท่านนบี อ่านอยู่เป็นประจำ ในขณะที่กล่าวคุตบะห์หรือธรรมเทศนาในวาระต่างๆ ที่ท่านอับดุลลอฮ์อิบนุมัสอูดได้รายงานเอาไว้ อายะห์นั้นก็คือยาอายุฮัลลซีนาอามานุตตะกุลลอฮะฮักกะตุกอติ วะลาตะมูตุนนะอิลลาวะอันตุมมุสลิมูน โอบรรดาผู้ศรัทธาทั้งหลายจงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ด้วยการยำเกรงที่แท้จริง ฮักกะตุกอติ ตักวาต่ออัลลอฮ์ด้วยการตักวาที่แท้จริงยำเกรงด้วยการยำเกรงที่แท้จริงและอย่าตายนะจนกว่าท่านทั้งหลายจะได้เป็นมุสลิมที่ดีซะก่อน ท่านพี่น้องครับ อัลกุรอานอายะห์เนี่ยใช้ให้เรามีการยำเกรงต่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงประเด็นก็คือว่า ยำเกรงเนี่ยมันยังไง ยำเกรงเนี่ยมันยังไง เพราะว่า หลายๆคนไปนั่งฟังบรรยายก็ยำเกรงต่ออัลลอฮ์นะ ต้องตักวาต่ออัลลอฮ์นะ ถ้ายำเกรงต่ออัลลอฮ์แล้วเนี่ยนะความดีจะเกิดขึ้นอย่างนั้นอย่างนี้ถ้าตักวาต่ออัลลอฮ์แล้วแล้วก็อัลลอฮ์จะให้พ้นจากในเรื่องวิกฤตต่างๆเอเรายำเกรงยังไงตักวาต่ออัลลอฮ์ยังไง ตักวาแปลว่ายำเกรงยำเกรงภาษาอาหรับเรียกว่าตักวามันทำยังไง อ่ะวันนี้เรามาทำความเข้าใจกัน ผมให้นิยามนะครับความหมายของคำว่าตักวาสั้นๆเป็นภาษาไทย แปลความหมายโดยรวมของตักวานะไม่รู้คนอื่นเขาจะแปลความหมายยังไงก็ตามนะครับก็อยู่ในแวดวงตรงนี้แหละ ตักวาก็คือ ทำดีเพื่ออัลลอฮ์ ทิ้งความชั่วกลัวอัลลอฮ์ สองอย่าง ทำดีเนี่ยเพื่ออัลลอฮ์จริงๆทิ้งความชั่ว กลัวอัลลอฮ์เพื่ออัลลอฮ์จริงๆไม่ใช่ทิ้งความชั่วเพราะว่าโอ้โหร่างกายไปไม่ไหวแล้วก่อนนี้เคยทำซีนาตอนนี้สังขารมันแย่เลยเลยไม่ไหวจะทำซีนาทิ้งซีนาเพราะอะไรนะสังขารมันไม่ไหว อันนี้ไม่ใช่เป็นการเตาบาตัว เอาทำความดีเพื่ออัลลอฮ์จริงๆต้องเพื่ออัลลอฮ์จริงๆไม่ใช่ทำความดีเพราะหวังคะแนนทางการเมือง ไม่ใช่ทำความดีเพราะหวังผลประโยชน์ไม่ใช่ทำความดีเพราะหวังการสรรเสริญเยินยอ หวังคำชื่นชมจากสังคมไม่ใช่ <coughs> ทีนี้ ดูนะครับอุลามะเขาเขาให้ ความหมายของคำว่าตักวาก็แตกต่างกันไปนะครับแต่ว่าโดยรวมแล้วนี่นะมันจะมาอยู่ที่สองเรื่องนี่แหละ ทำความดีเพื่ออัลลอฮ์ ทิ้งความชั่วเพราะกลัวอัลลอฮ์ ทำความดีก็เพื่ออัลลอฮ์ทิ้งความชั่วก็เพื่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเช่นเดียวกันนี่คือการยำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา อัตตักวามะคูซะตุนมินัลวิกอยะห์ตักวาเนี่ยรากศัพท์ของคำคำนี้เนี่ยนำเอามาจากคำ ความหมายของคำว่าปกป้องปกป้องวิกอยะวะกอแปลว่าการปกป้อง การมีเกราะป้องกัน วะฮิยะอันตัจอะละวิกอยะตันวะฮาจิดันวะซัดดันบัยนะกะวะบัยนะมายุดีกะวะมายะดุรุกะ ความหมายทางด้านภาษาเนี่ยก็คือ การยึดเอาสิ่งหนึ่ง เป็นเครื่องป้องกันระหว่างตัวท่านกับอันตรายที่มันจะเกิดขึ้นกับตัวท่านเอาตรงเนี้ยมาเป็นข้อปกปกป้อง วะยัจละบุซัคตัลลอฮิอะลัยกะ นะสิ่งที่มันอันตรายกับท่านหรือสิ่งที่มันจะทำให้อัลลอฮ์กริ้วโกรธแล้วก็เป็นเหตุ ให้อัลลอฮ์ลงโทษเราเป็นเครื่องกั้น วะมายะติมุซาลิกะอิลลาบิตอรีกอยน์คำอธิบายตรงนี้เขาบอกว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮ์จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ นอกจากจะทำสองประการดังต่อไปนี้ดังที่ผมได้ สรุปไว้ในตอนต้นนะครับตักวาต่ออัลลอฮ์คืออะไรทำดีเพื่ออัลลอฮ์ทิ้งความชั่วกลัวอัลลอฮ์ เอาง่ายๆตรงนี้เราทำสองประการนี้นั่นแหละอย่างแท้จริง อย่างแท้จริงนะเท่ากับว่าเรามีการยำเกรงต่ออัลลอฮ์แล้ว มีการตักวาต่ออัลลอฮ์แล้วก็บอกว่าการยำเกรงต่ออัลลอฮ์การตักวาต่ออัลลอฮ์จะไม่สามารถเกิดขึ้นได้นอกจากเงื่อนไขสองประการดังต่อไปนี้ขาดประการหนึ่งประการใดไม่ได้ข้อที่หนึ่งเฟียลุมาอามารัลลอฮุบีฮี ทำตามสิ่งที่อัลลอฮ์ใช้ สอง ตัรกุมามนะฮัลลอฮุอันฮุทิ้งสิ่งที่อัลลอฮ์ทรงห้ามเอาไว้ สิ่งทิ้งไว้ทิ้งหมดเลยอัลลอฮ์ห้ามอะไรทิ้งอัลลอฮ์ใช้อะไรทำด้วยหัวใจที่บริสุทธิ์ นี่แหละเงื่อนไขสองประการของคำว่าตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา ท่านอุมัรอิบนุคอตตอบ เป็นซอฮาบะห์คนหนึ่งเป็นคอลีฟะห์ด้วยแล้วก็เป็นซอฮาบะห์ที่ได้รับแจ้งข่าวดีจากท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมว่าได้เข้าสวรรค์ ท่านอุมัรวันหนึ่งได้กล่าวกับท่านอุบัยยิบนิกะบินก็เป็นซอฮาบะห์อีกท่านหนึ่ง ท่านอุมัรกล่าวกับท่านอุบัยว่ามามะอะนะตักวาอัลลซีอักซะรัลลอฮุมินซิกริฮาฟีกิตาบิฮิ อุมัรเองนะถามนะท่านไม่เข้าใจคำว่าตักวา ความหมายนะท่านก็ถามท่านอับดุลลอฮ์ท่านอุบัยยิบนิกะบิน ว่าตักวาเนี่ยมันมันแปลว่าอะไร มันมีความหมายว่าอย่างไรซึ่งอัลลอฮ์กล่าวมากเหลือเกินในกุรอาน ฟะกอละอุบัยท่านอุบัยก็ได้กล่าวตอบท่านอุมัรว่ายาอามีรอลมุมินีนโอ้ท่าน ผู้นำแห่งปวงผู้ศรัทธาทั้งหลาย อามาซาลักตะตอรีกอนซาเชากินท่านเคยเดินไปในทางที่มันมีหนามมีกวากหนาม มีต้นไม้น้ำหนามและท่านต้องเดินไปในที่นั้นน่ะเธอเคยไหม ท่านท่านอุมัรก็บอกว่า บะลา หามีแต่ฉันเคยสิเคย เคยเดินไปในทางที่มันมีต้นไม้น้ำหนามเนี่ย กอละฟามาดากุนตะตัฟอัล ท่านอุบัยก็บอกว่าอุมัร ท่านเองทำยังไงเวลาเดินไปในหนทางที่มันมีกวากหนาม กอละกุนโตอัชมารุซิยาบีวะอัฮตาริส อุมัรก็บอกว่าฉันก็ถลก ถลกโต๊บดึงผ้าขึ้นแล้วก็พยายามระมัดระวังไม่ให้ไปเหยียบหนามเดี๋ยวมันก็จะทิ่มแทงเท้าของฉันฉันระวังอย่างดีเลยมองอย่างดีเลย ท่าน อุบัยก็กล่าวว่าฮาดีฮิตตักวานี่แหละตักวานี่แหละความหมายของการตักวา เป็นข้อเปรียบเทียบว่าเวลาเราเดินไปในทางที่มีหนามเนี่ยพี่น้องเราจะดูดี เราจะพินิจพิจารณาเราจะถลกสโรงเราจะเหยียบลงไปเนี่ยต้องระมัดระวังว่ามันมีหนามมันมีกระเบื้องหรือเปล่า ท่านอุบัยก็บอกว่านี่แหละตักวาต่ออัลลอฮ์ ดำเนินอยู่ในศาสนาของอัลลอฮ์ต้องพิจารณาให้ดีต้องคิดให้ดีว่าอันเนี้ยทำลงไปแล้วเนี่ยนะอัลลอฮ์โกรธหรือเปล่า อันนี้ทำไปแล้วเนี่ยอัลลอฮ์รักไหม พิจารณาสองข้อนี่แหละดังที่ผมได้ให้ข้อสรุปเอาไว้ในตอนต้นว่าตักวาต่ออัลลอฮ์ก็คือ ทำดีเพื่ออัลลอฮ์ ทิ้งความชั่วเพราะกลัวอัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างที่สุด เอาหันมาถามตัวเราเอง อัลกุรอานกำชับเรานะครับว่าสู่เจ้าทั้งหลายตรงตักวาตรงยำเกรงต่ออัลลอฮ์ด้วยการยำเกรงที่แท้จริงฮักกอตุกอติ ที่แท้จริงที่สัตย์จริง เรามีสองข้อนี้ไหมในตัวของเรา ภักดีต่ออัลลอฮ์อัลฮัมดุลิลลาห์ไปละหมาดที่มัสยิดอัลฮัมดุลิลลาห์ไปทำมาหากินอัลฮัมดุลิลลาห์ ใช่ตักวาตรงนั้นหรือยัง ยังไม่ใช่นะพี่น้อง แค่ไปเพียงละหมาดที่มัสยิดแล้วเนี่ยเนี่ยหลายๆคนเนี่ยหลงประเด็นตรงนี้ พอโทรปรึกษาเรื่องศาสนาปั๊บอาจารย์ลูกสาวฉันเนี่ยแต่งงานกับคนคนนี้คนนี้คนคนนี้ก็แปลกนะเป็นคนที่เคร่งมาก เป็นคนที่มีการยำเกรงต่ออัลลอฮ์มากนะเขาละหมาดที่มัสยิดเขาละหมาดตะฮัจญุด เขาละหมาดฟัรดูแล้วก็ละหมาดซุนนะห์รอวาติบก่อนหลังละหมาดฟัรดูเนี่ยครบเลยตลอด เขาเป็นคนดีเป็นคนเคร่งแต่ทำไมเวลามาแต่งงานกันแล้วเนี่ยเป็นอย่างนี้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 ไม่รับผิดชอบไม่ทำมาหากิน ไปสรุปแล้วว่าลูกเขยตัวเองนะอัลลอฮ์เป็นคนเคร่งเป็นคนยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ผมก็เลยต้องอธิบายใหม่นะ การยำเกรงต่ออัลลอฮ์ ไม่ใช่เรื่องนี้ ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ไม่ใช่เรื่องไปละหมาดที่มัสยิด ไม่ใช่เรื่องละหมาดซุนนะห์รอวาติบไม่ใช่เรื่องละหมาดตะฮัจญุดไม่ใช่เรื่องของการถือศีลอดซุนนะห์วันจันทร์วันพฤหัสเพียงอย่างเดียวไม่ใช่ แต่ ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ในที่นี้หมายรวมครอบคลุมทั้งชีวิตว่าทำดีเพื่ออัลลอฮ์จริงๆทิ้งความชั่วเพราะกลัวอัลลอฮ์จริงๆไม่รับผิดชอบครอบครัวเนี่ยเป็นความชั่วไหม เป็น ไม่ทำมาหากินไม่จ่ายนะฟะกอให้แก่ภรรยาเนี่ยเป็นความชั่วไหมเป็น ถ้ายังไม่ทิ้งเรื่องนี้แปลว่าเขายังไม่ตักวายังไม่เคร่งศาสนาอย่างแท้จริงไม่ใช่เป็นบ่าวที่ดีของอัลลอฮ์ เพราะฉะนั้นการตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์นั้นหมดเลยพี่น้องครอบคลุมทั้งชีวิต ที่ ทำดีเพื่ออัลลอฮ์ ทิ้งความชั่วเพราะกลัวอัลลอฮ์อย่างที่สุด เอาไปค้าขาย ก็ต้องมีตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ ไปชั่งตวงขาดตกบกพร่องได้ไหมไม่ได้เพราะตรงนี้มันเป็นความชั่วฉันทิ้งตรงนี้เพราะกลัวอัลลอฮ์นี่ไงตักวายำเกรง เอาแต่งตัวออกนอกบ้านไปทำงานทำงานโอ้แต่งตัวสาวว่าใส่ชุดแบรนด์เนมแหมสาวว่าพรองเหลือเกินอ้าวโอ้อวดตะกับบดชั่วไหมเป็นความชั่วเป็นความไม่ดี คนตักวายำเกรงเขาไม่ทำต่ออัลลอฮ์เขาไม่ทำกันเรื่องแบบนี้ ก็ต้องทิ้งต้องถ่อมตน ต้องไม่ตะกับบดต้องไม่โอ้อวดต้องไม่เย่อหยิ่งต้องแต่งตัวแล้วอยู่ในความนอบน้อมถ่อมตน ต้องเป็นแบบนี้เนี่ยคนตักวาเขาทำกันอย่างนี้คนยำเกรงต่ออัลลอฮ์เขาทำกันอย่างนี้ เพราะฉะนั้นพี่น้องจะจับในเรื่องใดก็ตามแต่ในชีวิตของเรา ถ้าชีวิตของเราเนี่ยเป็นคนเคร่งครัดจริงๆต้องเข้าใจความหมายของคำว่ายำเกรงหรือตักวา พอเข้าใจแล้วอ๋อมันมีเงื่อนไขหลักๆอยู่สองอย่างทำดีเพื่ออัลลอฮ์อย่างที่สุดอย่างที่สุดทำดีเพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงทิ้งความชั่วเพราะกลัวอัลลอฮ์ ทิ้งความชั่วก็เพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริง ถ้าทำตรงนี้ได้แล้วอัลฮัมดุลิลลาห์พี่น้อง นี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะต้องหันมาดูนะครับ หันมาดูว่าตัวของเราเนี่ยนะมันได้ไหมในสิ่งที่เรียกว่าตักวา ยำเกรงต่ออัลลอฮ์ เราทำความดีเพื่ออัลลอฮ์อย่างแท้จริงหรือเปล่าเราทิ้งความชั่วเห็นความชั่วแล้วทิ้งมันเลยเนี่ยกลัวอัลลอฮ์อย่างแท้จริงกลัวอัลลอฮ์อย่างที่สุดเรามีจุดนี้บ้างไหม ไม่ได้หมายความว่าถึงเวลาก็ไปละหมาดมัสยิดซุนนะห์รอวาติบละหมาดตะฮัจญุดละหมาดตะฮิยะตุลมัสยิดละหมาดอะไรต่างๆซุนนะตุลวุฎุทำครบสมบูรณ์เลยพอออกจากมัสยิดปั๊บนี่นะทำอะไรตามอำเภอใจเลยโดยที่ไม่ได้คำนึงเลยว่าสิ่งที่ทำนั้นอัลลอฮ์โกรธหรือเปล่าสิ่งที่ทำนั้นอัลลอฮ์รักหรือเปล่าไม่ได้คำนึงถึงเลยอันนี้เขาไม่เรียกว่าชีวิตแบบเนี้ยไม่เรียกว่าการตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลา เอาให้ดีนะพี่น้องพี่น้องมุสลิมที่คุมฮิญาบแหมแต่งซะสวยเลยพันไปตรงนั้นปะไปตรงนี้ดูแล้วมันเท่ที่สุดเลยพอคนอื่นเห็นปั๊บโอ้ยคุมฮิญาบสวยจริงๆเลยไอ้แบบเนี้ยเดี๋ยวฉันคุมมั่ง ติดเลื่อมติดกากเพชรติดดอกติดอะไรต่างๆดูแล้วสวยหรูแพรวพราวอาระอาราม อันเนี้ย ทำเพื่ออัลลอฮ์จริงๆหรือเปล่า ทำสิ่งเนี้ย มันเป็นสิ่งที่ถูกต้องไหมขอบอกว่าฮิญาบแฟชั่นเป็นฮิญาบที่ฮารามในศาสนาของอัลลอฮ์แม้ว่าจะปิดเอาเราะห์มิดชิดแต่ว่าเป็นการตกแต่งที่ดึงดูดสายตาเพศตรงข้ามให้หันมามองให้เหลียวมามองฮิญาบแฟชั่นจึงเป็นฮิญาบที่มันฮาราม เป็นฮิญาบที่มันต้องห้ามในศาสนาของอัลลอฮ์ ทิ้งไหม มันเป็นความไม่ดีแล้วทิ้งไหมถ้าเป็นคนยำเกรงต่ออัลลอฮ์ต้องไม่ทำแบบนี้ ต้องลิงทิ้งความชั่วตรงนี้ต้องทิ้งมันไป แล้วเราจะได้ รับสิ่งต่างๆที่เป็นความดี ด้วยความยำเกรงด้วยการตักวาต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาเพราะฉะนั้นพี่น้องวันนี้เราได้แง่คิดอยู่ข้อหนึ่งนะ เราตักวาเรายำเกรงต่ออัลลอฮ์หรือเปล่า พิจารณาสองข้อ ตักวาแปลว่า ทำความทำความดีเพื่ออัลลอฮ์ ทิ้งความชั่วเพราะกลัวอัลลอฮ์เรามีสองอย่างนี้ในการปฏิบัติของเราทุกๆส่วนของการปฏิบัติในภารกิจต่างๆแล้วหรือยังถ้ายังไม่มีแปลว่าเรายังไม่ได้มีการตักวายำเกรงต่ออัลลอฮ์ซุบฮานะฮูวะตะอาลาอย่างแท้จริงนะครับ วะบิลลาฮิตตอฟิกวัลฮิดายะห์อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์
نزهة المؤمن الفكر، لذة المؤمن العبر، نحمد الله وحده.